เดวิดมอยนะครับผู้จัดการทีมประสบการณ์มากของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดใจหลัง กราบสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iStadium Football Variety ช่องที่รวบรวมสาระกีฬาต่างๆไว้มากมายก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหาภายในคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกผมด้วยนะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีหรือพี่ๆท่านไหนสนใจอยากสนับสนุนช่องเราก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่ igamestadium@gmail.com ฝากกันไว้ด้วยนะครับจะเก็บไปเล่าให้ลูกให้หลานฟังเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ชูโมเมด ซาลาห์มีความเป็นมืออาชีพสูง เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะครับสรรเสริญโมเมด ซาลาห์ว่ามีความเป็นมืออาชีพสูงมากๆโดยบอกว่าตนหวังที่จะได้เล่าคุณสมบัตินี้ของโมเมด ซาลาห์ให้ลูกหลานฟังด้วยซ้ำเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะครับดาวเตะลิเวอร์พูลยอดสโมสรแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวยกย่องโมเมด ซาลาห์ปีกเพื่อนร่วมทีมว่ามีความเป็นมืออาชีพสูงมากๆจนถือว่าเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมกว่าบรรดาประตูกับแอสซิสต์ที่ซาลาห์ทำได้ซะอีกนับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2017 โมเมด ซาลาห์ก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมไม่ว่าจะทั้งในด้านการทำประตูการทำแอสซิสต์จนตอนนี้เขายิงให้ลิเวอร์พูลไปแล้ว200 ลูกจากการลงเล่นในทุกรายการโดยแค่ซีซั่นนี้เขากดไปแล้ว14 ลูก แข่งชาวอังกฤษนะครับเผยว่าสิ่งที่พิสูจน์ที่แท้จริงถึงความสำเร็จของเขาอาจจะเป็นคนที่ได้เห็นเขาทำงานในทุกวันคนที่ได้เห็นงานที่เขาทำแนวทางการวางตัวของเขาและความเคารพที่เขาได้รับในวงการนี้แน่นอนว่าจำนวนประตูแอสซิสต์และตัวเลขอื่นๆที่เขาทำได้เป็นสิ่งที่โดดเด่นอยู่เสมอแต่ผมหวังว่าเมื่อตัวเองอายุมากขึ้นและโชคดีพอที่จะมีลูกๆหลานๆหลายคนแล้วล่ะก็ผมก็จะไม่พูดถึงจำนวนประตูกับแอสซิสต์ของเขาแต่จะเป็นการพูดเกี่ยวกับการวางตัวของเขาและการที่เขาสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเตะคนอื่นๆรอบตัวของเขาได้รวมถึงการที่เขาเป็นแบบอย่างที่ดีและเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมด้วยเขาเป็นนักเตะที่มีความเป็นมืออาชีพมากที่สุดที่ผมมีเกียรติได้รับโอกาสร่วมสนามกับเขา เขาเป็นคนที่ทำงานหนักที่สุดและทุ่มเทให้กับการทำงานของตัวเองมากที่สุดด้วยซ้ำสิ่งเหล่านั้นไม่ได้เกิดขึ้นแค่ชั่วข้ามคืนเขาทำงานหนักมากๆและตอนนี้เขาก็กำลังเก็บเกี่ยวรางวัลจากเรื่องนั้นเขาเป็นคนที่ถูกจารึกอยู่ในประวัติศาสตร์ของสโมสรของลีกและอาจจะรวมถึงวงการฟุตบอลด้วยซ้ำเมื่อพิจารณาถึงความสำเร็จที่เขายังทำได้เรื่อยๆ ถึงกับเสียงหายโรเบโต เดชาบี้สุดแฮปปี้ไบรตันซิวแชมป์กลุ่มยูโรปาลีกโรเบโต เดชาบี้นะครับกุนซือไบรตันแฮปปี้สุดๆหลังทัพนกนางนวลผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายยูฟ่ายูโรปาลีกในฐานะแชมป์กลุ่ม B โดยการเปิดบ้านเฉือนโอลิมปิกมาร์เซย 1-0 พร้อมระบุนี่คือช่วงเวลาที่สุดยอดที่สุดของตัวเองในฐานะนายใหญ่ไบรตัน โรเบโต เดชาบี้นะครับผู้จัดการทีมไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเผยว่าตนและลูกทีมต่างมีความสุขเป็นอย่างมากที่สามารถผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายยูฟ่ายูโรปาลีกในฐานะแชมป์กลุ่ม B หลังเปิดบ้านพิชิตโอลิมปิกมาร์เซยยักษ์ใหญ่จากฝรั่งเศส 1-0 เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมา เดิมทีนะครับไบรตันหลังอันดับที่ 2 ของกลุ่มแต่ชัยชนะเหนือมาร์เซยจากประตูชัยสุดสวยในนาทีที่ 88 ของจอเปโด ทำให้พวกเขาแซง OM ขึ้นมาเป็นแชมป์กลุ่ม B เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายโดยอัตโนมัติส่วนมาร์เซยจบในอันดับที่ 2 เข้ารอบเช่นกันแต่ต้องไปเตะเพย์ออฟกับทีมอันดับที่ 3 รอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผมถึงกับเสียงหายเลยมันเป็นเกมที่มหัศจรรย์มากๆเราเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมและสมควรกับชัยชนะกุนซือชาวอิตาเลียนวัย 44 ปีเปิดใจหลังเกมจริงๆแล้วเราน่าจะทำประตูได้มากกว่านี้แต่แค่นี้เราก็แฮปปี้กันมากๆแล้วและรู้สึกภูมิใจกับสโมสรแฟนๆผู้เล่นและทุกคนที่ทำงานให้กับสโมสรแห่งนี้นี่คือช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมที่สุดของผมกับที่นี่เราทุกคนที่นี่ต้องการที่จะฝัน ฟอร์มหรูโดนใจเดวิดมอยปื้นเวสต์แฮมเยี่ยมสอยไฟบวกสบายอุลา เดวิดมอยนะครับนายใหญ่เวสต์แฮมยูไนเต็ดยิ้มหน้าบานหลังทัพเดอะแฮมเมอร์โชว์ฟอร์มแจ่มจัดการอัดไฟบวก 2-0 ในเกมยูโรปาลีกนัดสุดท้ายกลุ่ม A ส่งให้ซิลแชมป์กลุ่มไปได้อย่างงดงาม เดวิดมอยนะครับผู้จัดการทีมประสบการณ์มากของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดใจหลังนำลูกทีมไล่ทุบไฟบวก 2-0 ที่สนามลอนดอนสเตเดียมในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A นัดสุดท้ายเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมาเจ้าบ้านนะครับทำผลงานได้โดดเด่นอย่างมากและได้ 2 ประตูสำคัญในช่วงครึ่งแรกจากโมเมดคูดุสกับเอสสันอัลวาเรสโดยชัยชนะในแมตช์นี้ทำให้ทัพขุนค้อนเก็บเพิ่มเป็น 15 คะแนนคว้าแชมป์กลุ่มไปครองอย่างงดงามเดวิดมอยนะครับแสดงความเห็นว่ามันเป็นเกมที่มีความหมายสำหรับเราทั้งสองทีมผมพอใจจริงๆกับฟอร์มการเล่นของเราเรายิงได้ 2 ประตูที่ยอดเยี่ยมในครึ่งแรกและพลาดไปอีก 2-3 ครั้งในช่วงครึ่งหลังแต่โดยรวมแล้วผมมีความสุขมากๆขณะเดียวกันนะครับเดวิดมอยยังได้กล่าวชมโมเมดคูดุสสำหรับฟอร์มการเล่นในเกมนี้ว่าเขาเล่นได้ดีจริงๆในคืนนี้ และยิงประตูได้ และตอนนี้เขาก็เริ่มคุ้นเคยกับเกมพรีเมียร์ลีกแล้ว และการเล่นที่เข้มข้นในลีกนี้ แต่โดยรวมเขาทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากๆ หากพิจารณาจากการที่เขาเพิ่งมาอยู่ที่นี่ได้ไม่กี่เดือนเท่านั้น หวังว่าเขาจะทำได้แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ไม่มีแผ่ว ชาบี้ อลองโซ่ปลื้ม เลเวอร์คูเซ่นยำโม ส่งท้ายรอบแบ่งกลุ่มยูโรปาลีก ชาบี้ อลองโซ่นะครับผู้จัดการทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นสุดแฮปปี้กับฟอร์มของลูกทีม หลังเปิดบ้านยำโม 5-1 ส่งท้ายรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา พร้อมโวบรรยากาศภายในทีมห้างขายยา ตอนนี้สุดยอดมาก ชาบี้ อลองโซ่นะครับเฮดโค้ชไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเผยว่า ตนรู้สึกพอใจเป็นอย่างมากกับฟอร์มการเล่นอันสุดยอดของลูกทีม หลังจากที่ทัพห้างขายยา เปิดลังไบอารีนาถล่มโม ทีมดังจากนอร์เวย์ 5-1 ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม H นัดสุดท้าย เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมา ถึงแม้ว่านะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นการันตีการเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่พวกเขาก็ยังใส่กันเต็มที่ โดยขึ้นนำก่อน 3-0 ตั้งแต่ช่วงครึ่งแรก ช่วงครึ่งหลังนะครับเลเวอร์คูเซ่นหนีห่างไปเป็น 4 ประตูและ 5 ประตูต่อ 0 ก่อนที่ทีมเยือนนะครับจะได้ประตูตีไข่แตกในนาทีที่ 75 ซึ่งชัยชนะในนัดนี้ทำให้ห้างขายยา เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายในฐานะแชมป์กลุ่ม โดยสถิติชนะรวด 6 นัด โกย 18 แต้มเต็ม ส่วนคาราบักทีมดังจากอาเซอร์ไบจันซิลอันดับที่ 2 มี 10 แต้ม ถือว่าเป็นฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมมากๆ จากทีมเรา อลองโซเปิดใจหลังเกม เด็กๆทำผลงานได้ยอดเยี่ยม โดยสภาพจิตใจและคุณภาพการเล่นที่ดี เราทุกคนต่างแฮปปี้ และในวันพรุ่งนี้เราจะเริ่มโฟกัส ไปที่เกมบุนเดสลีกาอีกครั้ง บรรยากาศในสนามค่ำคืนนี้สุดยอดมาก ซึ่งเราต้องการแบบนี้อีกในเกมต่อๆไป นับเป็นเรื่องสำคัญอย่างมากสำหรับทีม ที่จะต้องทำให้ผู้เล่นทุกคนอยู่ในสภาพพร้อม เรามีการแข่งขันภายในทีมที่ยอดเยี่ยม มีบรรยากาศที่ดีภายในทีม ทุกคนต่างทำงานหนัก และนั่นแหละคือเหตุผลที่ทำให้เราไปได้สวยอยู่ในขนาดนี้ ปัจจุบันนะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นหลังตำแหน่งจ่าฝูงในตารางบุนเดสลีกาโดยลงเตะไปแล้ว 14 นัดมี 36 แต้ม นำบาเยิร์นมิวนิกทีมอันดับที่ 2 ที่ลงเตะน้อยกว่า 1 นัด 4 แต้ม และในวันเสาร์ที่ 17 ธันวาคมนี้ พวกเขามีโปรแกรมเปิดบ้าน รับมือกับไอแทคแฟรงก์เฟิร์ตที่นัดก่อน เปิดบ้านถล่มบาเยิร์นมา 5-1 กราบขอบพระคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ หากในคลิปนี้มีการอ่านออกเสียงผิดพลาดประการใด ทางทีมงานต้องขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ